ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าจี
นี่คือเนื้อเพลงบางส่วนของเพลง สามสิบ ยังแจ๋วที่คอเพลงคนลูกทุ่งย่อมรู้จักกันดีเป็นอีกเพลงที่โด่งดังและอมตะซึ่งครูลพบุรีรัตน์หรือวิเชียรคำเจริญศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้ล่วงลับได้ประพันธ์ฝากไว้ให้ชาวโลกได้ฟังกันนะครับความโดดเด่นมีเสน่ห์ของเพลงนี้ทำให้นักร้องต้นฉบับยอดรักสลักใจทำลายสถิติการร้องเพลงทั้งในไทยและน่าจะทั่วโลกด้วยกล่าวคือเพลง สามสิบ ยังแจ๋วเพลงเดียวนี้ยอดรักสลักใจได้ร้องบันทึกเสียงถึง เก้า ครั้งให้กับบริษัทเทป เก้า แห่งเรื่องนี้ครูลพบุรีรัตน์ได้เผยกับคุณบุญเลิศคชายุทธเดชหรือบุญเลิศช้างใหญ่นักเขียนสื่อมวลชนคอลัมนิสต์ชื่อดังผู้เรียบเรียงหนังสือศิลปินแห่งชาติลพบุรีรัตน์ปรมาจารย์ลูกทุ่งไทยมีใจความประมาณว่าจากการที่ปล่อยเพลง สามสิบ ยังแจ๋วออกไปชื่อเสียงของยอดรักสลักใจที่เงียบซบเซามาระยะหนึ่งกลับมาปะทุกระหึ่มอีกครั้งหนึ่งงานร้องเพลงงานโชว์ตัวก็มีเพิ่มขึ้นอย่างหนาหูหนาตากว่าแต่ก่อนตามงานต่างๆที่ไปแสดงผู้คนก็มาแห่ดูล้นหลามจึงมีค่ายเทปต่างๆมาติดต่อว่าจ้างให้ยอดรักบันทึกเสียงเพื่อทำเทปจำหน่ายถึง เก้า ครั้งโดยร้องให้ค่ายเทป เก้า แห่งคือ หนึ่ง เวอร์ชั่นแรกสุดในชุด สามสิบ ยังแจ๋วของค่ายอโซนาครั้งที่สองร้องในชุดลูกทุ่งแท้ชุดที่หนึ่งค่ายนิธิทัศน์ครั้งที่สามร้องในชุดอำลาอาลัยยอดรักค่ายโรต้าครั้งที่สี่ร้องในชุดลวดลายยอดรักค่ายโรต้าครั้งที่ห้าร้องในชุดท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานค่าย อาร์ เอส Promotion ครั้งที่หกร้องในชุดเบรกไม่อยู่ชุดที่หนึ่งค่าย พี จี เอ็ม ครั้งที่เจ็ดร้องในชุดคณะบุญหลายมันหยุดโลกชุดที่หนึ่งค่ายมาสเตอร์เทปครั้งที่แปดร้องในชุดต้นฉบับเสียงทองค่ายโรสวิดีโอหรือโรสมีเดียในเวลาต่อมาครั้งที่เก้าร้องในชุดยอดรักยอดฮิตให้ค่ายกรุงไทยนับว่าเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์และคงไม่มีใครทำได้ในลักษณะนี้อีกแล้วเพราะบรรยากาศการทำเพลงได้เปลี่ยนไปและเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในยุคต่อๆมาก็ชัดเจนขึ้นนักร้องคนเดียวกันร้องเพลงเดียวกันในหลายค่ายถึงเก้าครั้งจึงน่าจะเป็นตำนานเฉพาะเพลง สามสิบ ยังแจ๋วและยอดรักสลักใจเท่านั้นที่ทำได้และทำไว้ให้เล่าขานว่ากันถึงเสน่ห์มนต์ขลังของเพลง สามสิบ ยังแจ๋วยังมีนักร้องท่านอื่นๆที่นำมาร้องก็ได้รับความนิยมไม่น้อยเช่นก๊อตจักรพันธ์
ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ พี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
หรือที่เป็นปรากฏการณ์ระดับ Talk of the Town ก็เมื่อนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังป้างนครินทร์ได้นำเพลงนี้มาร้องในคอนเสิร์ตก็เป็นที่นิยมเป็นความเท่ที่สาวกของป้างและคอเพลงแนวอื่นๆก็หันมาเปิดใจรักเพลงสามสิบยังแจ๋วนี้กันอย่างไม่เคอะเขิน
เมื่อแสบอายุปันตาน้องเคยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
ในช่วงนั้นในผับในบาร์ในคอนเสิร์ตต่างๆก็นำเพลงสามสิบยังแจ๋วไปเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับอย่างไรก็ตามเชื่อไหมครับว่าเพลงที่ดังระเบิดระเบ้อนี้เคยถูกปฏิเสธมาแล้วครูลพบุรีรัตน์ผู้แต่งเพลงสามสิบยังแจ๋วเผยกับคุณบุญเลิศคชายุทธเดชว่าจุดกำเนิดของเพลงนี้คือจารึกชาวหอมศิลป์ซึ่งเป็นเพื่อนมิตรกับครูลพบุรีรัตน์เขาเป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุนักเล่นละครวิทยุและเป็นโฆษกหน้าเวทีวงดนตรีลูกทุ่งในอดีตหลายวงได้กล่าวกับครูลบในวันหนึ่งว่าพี่แต่งเพลงให้ผมสองเพลงสิมีแม่ยกที่เขาจัดรายการอยู่จะทำเพลงให้ครูลบก็เลยถามต่อว่าบอกชื่อเพลงมาจะให้แต่งเพลงอะไรคำตอบที่ได้จากจารึกชาวหอมศิลป์คือสามสิบยังสวยหรือสามสิบยังสาวหลังจากนั้นครูลบก็เลยมาแต่งเพลงจนเสร็จเรียบร้อยโดยตั้งชื่อว่าสามสิบยังแจ๋วแต่พอโทรไปแจ้งจารึกชาวหอมศิลป์เพื่อบอกข่าวว่าได้เพลงแล้วนะจะให้ส่งเพลงไปให้ที่ไหนกลับได้รับคำตอบว่าพี่เขาไม่ทำอีกแล้วเขาเลิกแล้วเพลงที่แต่งไว้จะขายให้ใครก็ขายไปเถอะเป็นคำปฏิเสธที่เจ้าตัวก็คงไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเมื่อคนออกทุนไม่สนับสนุนก็ได้แต่กินแห้วไปตามระเบียบการทำเพลงในยุคนั้นต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านถึงจะทำได้เหตุการณ์ในครั้งนี้ตรงกับคำสัมภาษณ์ของจารึกชาวหอมศิลป์ในเวลาต่อมาเมื่อครูลพบุรีรัตน์ได้เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีโดยเขากล่าวกับคมชัดลึกเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันสวดอภิธรรมวันสุดท้ายของศิลปินแห่งชาติวิเชียรคำเจริญหรือครูลพบุรีรัตน์ที่ศาลาสิบวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนว่าก่อนหน้าที่ยอดรักสลักใจจะนำเพลงสามสิบยังแจ๋วมาขับร้องจนโด่งดังทั่วประเทศและกลายเป็นเพลงประจำตัวแล้วถือว่าเป็นเพลงลูกทุ่งอมตะนั้นจารึกเล่าว่าเพลงนี้เดิมทีครูลบเขาแต่งให้ผมร้องเอาไปเสนอให้นายทุนกันแต่ปรากฏว่านายทุนคนนั้นใจไม่ถึงไม่ยอมทำต่ออย่างไรก็ดีแม้จะผิดหวังเล็กน้อยครูลบในวันนั้นก็ถือว่าเพลงที่แต่งไว้ไม่ได้เสียหายอะไรวันนี้ยังไม่มีใครอยากได้วันหน้าอาจจะมีคนเห็นคุณค่าก็ได้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อค่ายอโซนาเล็งหานักร้องมาร้องเพลงนี้และลงตัวที่ยอดรักสลักใจซึ่งตอนนั้นยอดรักคิดค่าร้องเพลงละ หนึ่งหมื่น บาททางค่ายรู้สึกว่าแพงไปครูลบจึงไปหายอดรักที่บ้านขอต่อรองเหลือเพลงละ หกพัน บาท ยอดรักตกลงมาร้องให้และเมื่อเพลงปล่อยออกมาสามสิบยังแจ๋วก็เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเพลงฮิตเพลงดังระดับตำนานดังที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วอย่างไรก็ตามแม้เพลงจะโด่งดังทะลุฟ้าเป็นที่น่ายินดีต่อผู้แต่งและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายแต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าจนไม่รู้จะพูดยังไงเมื่อพูดถึงรายได้จากเพลงที่ดังเปรี้ยงปร้างในช่วงนั้นครูลบบุรีรัตน์เผยว่าได้ค่าแต่งเพลงละ สองพัน บาทเท่านั้นเองคือเฉพาะเพลงสามสิบยังแจ๋วครูลบได้ค่าเพลงเพียง สองพัน บาทแม้เพลงจะดังขนาดไหนแม้เทปจะขายดีแค่ไหนท่านก็ได้แค่ค่าเพลงไม่มีเปอร์เซ็นต์จากยอดเทปหรือจากส่วนอื่นๆเลยซึ่งจะว่าไปแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะไม่ได้อยู่ในข้อตกลงหรือเงื่อนไขการรับทำเพลงแต่หากพูดถึงเรื่องน้ำจิตน้ำใจหรือกำลังใจของผู้สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจเมื่อได้รับทราบว่าเพลงดังระดับประเทศเพลงรู้จักแพร่หลายสร้างความสุขให้ผู้คนมากมายทุกทั่วหัวระแหงต่างรู้จักเพลงนี้แต่คนแต่งกลับได้เพียงค่าเพลง สองพัน บาท
โหใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าติด